ก็ขอสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ้านไร่ชัยชาญคือเก่าจ้า มื้อนี้พามาหดอ่าพืชผักสวนครัวนะจ้า อ่านี่ต้นหอมหัวหัวแดงจ้ะหอมแดงหอมบ้านเรานี่แหละจ้ะ หัวหอมบัวหอมอั่น แดงเนาะ ตัวนี้ก็ปลูกไว้เป็นผักพืชผักสวนครัวจ้ะพอได้อยากได้กินนำอ่านำเรือนนำซานเรานี่ล่ะจ้ะพี่น้องปลูกไว้ตามมัน แบบพอเพียงนั่นนะแต่ก่อนก็ปลูกขายแหละจ้ะซุมื้อนี้อั่นแรงบ่ถึงแล้วปลูกไว้ท่ากินเนาะจ้ะ ดินหม้องนี้ก็เป็นดินอั่นเตาถ่านจ้ะแต่ก่อนมีเตาถ่านเด้อจ้ะเตาถ่านใหญ่ อ่าเตานี่ อยู่นี่เนี่ย ก็ ลง ลงไม้เทื่อหนึ่งก็ได้ห้าสิบสอบเนาะจ้ะเตาถ่านใหญ่หม้องนี้เพิ่นสะเตาถ่านลงจ้ะเป็นเป็นอั่นโพนบัดนี้ ก็เลยได้ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ท่ากินจ้ะ อันนี้ก็ผักกาดหินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผักกาดหินจ้ะปลูกไว้ท่ากิน บ่ได้ขายจ้ะ อันนี้ก็ เกษตรพอเพียงจ้ะเฮ็ดพอเพียง เพิ่นก็ปลูกมักปลูกเนาะแม่เพิ่นเป็นคนมันนะจ้ะปลูกผักอันนั้นอันนี้ อันนั้นผักอันนี้มันแห้งมันตายมันนี่ก็ปลูกอันใหม่จ้ะ มีผักชีลาวผักชีจีนไปซั้นแหล้วจ้ะผักคะน้าลางเทื่อก็ปลูกอยู่จ้ะ บักเขือเทศบักเขือเคือบักพริกไปซั้นจ้ะ นี่เป็นสวนผสมผสานแล้วก็ มีอั่นกระเทียมนะจ้ะที่เพิ่นปลูกประจำเนาะ กระเทียมนี่ขาดบ่ได้เลยจ้ะเพิ่นปลูกทุกปีเลยกระเทียม เพราะว่าอั่นเป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะเอามาตำใส่นั่นใส่นี่ ก็ยามนั้นก็กู้มาไว้นะจ้ะกู้มาไว้แขวนไว้ อั่นพื้นที่ปริมาณหม้องปลูกก็บ่หลายดอกจ้ะหม้องนี้แหละหม้องเตาถ่านเก่าจ้ะ ดินก็เลยงามจ้ะเป็นมันเป็นดินอั่น ดินโพนนะจ้ะ เป็นเตาถ่านเก่าหม้องนี้นะ อันนี้ก็ปลูกบักพริกบักเขือไปนะจ้ะ อยู่ติดเถียงเลยจ้ะหม้องนี้ นั่นล่ะพี่น้องก็เบิ่งนำกันไปนี่แหละเนาะจ้ะอ่าก็สิอัปเดตมีหยังก็อัปเดตให้เบิ่งลงเรื่อยเรื่อยล่ะจ้ะก็ขอฝากช่องแหน่เด้อจ้ะช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า ก็บ่ได้มีแต่งัวแต่ควายนะจ้ะมีหลายอย่างหลายแนวมีบ่ว่าสิเป็นสวนยางแหน่ อ่า สวนกล้วยแหน่เนาะจ้ะผักแหน่เนาะก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายหลายจ้า